สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป canva นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการตั้งค่าหน้ากระดาษ A4 ค่ะ จากแนวตั้งให้เป็นแนวนอน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป canva ปกติแล้วเวลาที่เราจะเลือกหน้ากระดาษก็ให้มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ สำหรับการกำหนดขนาดใช่ไหมคะ เราจะเห็นขนาดของเอกสารขนาด A4 เขาจะมีแค่ขนาดเดียว คือ 21 คูณ 29.7 เซนติเมตร แบบนี้ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นขนาดแนวตั้งของ A4 แต่เราลองมาสังเกตของขนาดโปสเตอร์ เขาก็จะมีทั้งแนวตั้ง แล้วก็แนวนอนใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการที่จะตั้งค่ากระดาษ A4 ให้เป็นแนวนอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันค่ะ ก็ให้เรามาที่กำหนดขนาดเองค่ะ ให้เรามาดูในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะเห็นขนาดเอกสาร A4 ใช่ไหมคะ ก็คือขนาดเขา 21 คูณ 29.7 เซนติเมตร ในส่วนนี้จะเป็นแนวตั้งก็คือกว้างคูณยาว ดังนั้นเราต้องการตั้งค่าเป็นแนวนอนก็คือจะต้องเป็นยาวคูณกว้างใช่ไหมคะ ตัวเลข 2 ตัวนี้จะต้องสลับกันก็คือ 29.7 คูณด้วย 21 ดังนั้นเราจะต้องมากรอกตัวเลขในส่วนตรงนี้ค่ะ ตัวเลขความยาวความกว้างตรงนี้ค่ะ ที่เป็นขนาดของแนวนอนนะคะ ในส่วนนี้ระบบถ้าตั้งเป็นพิกเซล ให้เรามาเปลี่ยนค่าเป็นเซนติเมตรก่อนนะคะ ก็มาเลือกเซนติเมตร แนวนอนจะต้องเป็นยาวคูณกว้างใช่ไหมคะ ก็นำตัวเลขที่เยอะที่สุดอะค่ะของขนาด A4 ก็คือ 29.7 ใช่ไหมคะ ในส่วนตรงนี้ มากรอกตรงนี้ค่ะ คูณด้วย 21 ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเลือกที่สร้างดีไซน์ใหม่ แล้วก็ให้รูดตรงเทมเพลตตรงนี้ลงมานะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะตั้งค่ากระดาษ A4 เป็นแนวนอนได้แล้ว ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะต้องการเปลี่ยนค่าเป็นแนวตั้ง ก็แค่สลับจากกว้างมายาวจากยาวมากว้างแบบนี้นะคะ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะกำหนดค่ากระดาษ A4 ให้เป็นแนวนอนจากแอป canva ได้แล้ว หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ